สามทางลัดอัพสกิลภาษาจีน ใครอยากเก่งจีนไว save ไว้และดูให้จบนะคะ พร้อมหรือยัง ข้อที่หนึ่งค่ะ เราต้องมีช่วงเวลาที่จำกัดชัดเจน ไม่ต้องเอายาวเกินไป ไม่ต้องตั้งเป้าปีหนึ่งสองปีสามปีมันนานเกินไป ภาษาจีนไม่ได้ยากขนาดนั้น ภาษาจีนของเราคือตั้งเป้าเอาแบบนี้ก่อน เอาแบบสั้นๆ ใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ ฉันจะเรียนภาษาจีนทุกวัน การที่เรียนทุกวันในที่นี้ บางวันอาจจะเรียนชั่วโมงหนึ่ง บางวันอาจจะเรียน สิบ นาที สิบห้า นาทีก็ได้ แต่ว่าขอให้ทำทุกวัน เพราะอะไร เพราะฝึกให้เป็นวินัยก่อน จะได้ทำจนชินค่ะ และข้อที่สอง เรียนแล้วไม่ทบทวนเท่ากับศูนย์ ส่วนตัวเราชื่อเองเราชื่อจะชอบทำแบบนี้ค่ะ มีสมุดอยู่สองเล่ม เล่มที่หนึ่งเขียนมั่วๆไปก่อน ได้ยินเขาพูดอะไรมาเขียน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  และจากนั้นเล่มที่สองเอาหนังสือเล่มที่เราชอบด้วยนะ ย้ำว่าเอาเล่มที่เราชอบด้วย มาเขียนนะ เอ้ย วันนี้จำคำศัพท์คำนี้ได้ ดึงออกมาจากเล่มเก่า ดึงออกมาจากเล่มเก่ามาเขียนใส่เล่มใหม่ที่เราเตรียมไว้ วิธีนี้ใช้ได้จริง บ่ต้องไปเสียดายหน้ากระดาษขนาดย่านแต่เขียนบ่เบิด เขียนเด้อ เขียนเด้อ เขียนในที่นี้บ่แม่นคัดจีนแบบงมเข็ม